ครับ โอเคนะครับพร้อมนะครับพร้อมนะครับ 3 4 1
สวัสดีครับ ลุตฟี สามาแอ กลุ่มพัฒนาการส่งเสริมสุขภาพวัยเรียนวัยรุ่น ศูนย์อนามัยที่ 2 ยะลา วันนี้จะขออนุญาตมานำเสนอมาพูดคุยการพัฒนางานประจำสู่งานวิจัย ทุกท่านครับ เมื่อพูดถึง เรื่องของภาวะสุขภาพในเด็กวัยเรียนวัยรุ่น กรมอนามัยของเราได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับภาวะสูงดีสมส่วนในเด็กวัยเรียนวัยรุ่น ผมจะขอนำเรียนถึงสถานการณ์สุขภาพของเด็กวัยเรียนในเขตสุขภาพที่ 12 จากกราฟทุกท่านจะเห็นนะครับว่า ภาวะสูงดีสมส่วนในเขตสุขภาพที่ 12 ของเรายังไม่ผ่านเกณฑ์แม้กระทั่งเกณฑ์ระดับเขตแล้วก็เกณฑ์ของระดับประเทศ แล้วในปีหลายปีที่ผ่านมา กรมอนามัยของเราได้มุ่งเน้นที่จะลดภาวะในส่วนของภาวะเริ่มอ้วนแล้วก็อ้วนในเด็กวัยเรียน อย่างที่เราจะเห็นนะครับ ทำไมเด็ก วัยเรียนของเราเนี่ยมีภาวะเริ่มอ้วนและอ้วน เป็นไปในเกณฑ์ที่ค่อนข้างที่จะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆในแต่ละปี และจากการที่ทาง เขตสุขภาพที่ 12 อาศัยตั้งมีพื้นที่ตั้งอยู่ในบริบทที่มีความพหุวัฒนธรรมมีโดยเฉพาะใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ มีผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามมากกว่า80%นะครับจากตรงนี้ทีมงานของเรานะครับได้ลงไปคัดกรองภาวะสุขภาพเด็กวัยเรียนและพบว่าทุกท่านเชื่อไหมครับว่าเราพบเด็กในโรงเรียนสอนศาสนาควบคู่กับสามัญแห่งหนึ่งในจังหวัดยะลา นะครับมีภาวะเริ่มอ้วนแล้วก็อ้วนสูงถึง17% ทุกท่านครับ ทางทีมงานของเราไม่นิ่งเฉยครับลงไปสำรวจในพื้นที่แล้วพบว่าพฤติกรรมการบริโภคอาหารโดยเฉพาะของคนใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ล้วนแล้วมีความเกี่ยวข้องกับ ไขมันครับ มีส่วนผสมของอาหารหลากหลายชนิดอย่างเช่นนาซิดาแกนาซิเลเมาะหรืออาหารประเภทอื่นๆมีส่วนผสมของกะทิครับมีส่วนผสมของน้ำมันซึ่งมันจะส่งผลต่อภาวะที่ทำให้เด็กเกิดภาวะเริ่มอ้วนแล้วก็อ้วนตามมา ซึ่งทุกคนผมเชื่อนะครับว่าทุกท่านคงทราบว่าภาวะเริ่มอ้วนและอ้วนในเด็กเนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อการเกิดโรคเบาหวานหรือโรคไขมันในเลือดต่อไปในอนาคตได้ ทุกท่านครับมันแปลกไหม หลากหลายปีที่ผ่านมากรมอนามัยของเราพยายามคิดค้นนวัตกรรมผลิตตำราแล้วก็สื่อต่างๆเพื่อที่จะถ่ายทอด ให้กับประชาชนให้กับ พ่อแม่ ได้ดูแล ลูกหลานของตัวเองแต่ทำไมมันถึงไม่เป็นผล จากการศึกษางานวิจัยนะครับทบทวนงานวิจัยแล้วก็ตำราหลากหลายเล่มทั้งหมดประมาณ10กว่าเล่มนะครับพบว่า งานวิจัยที่จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการลด ภาวะเริ่มอ้วนแล้วก็อ้วนในเด็ก จะต้องประกอบไปด้วยการจัดการพฤติกรรมด้านการบริโภคอาหารการออกกำลังกายรวมไปถึงการพักผ่อนนอนหลับแล้วสุดท้ายก็คือการจัดการอารมณ์ของเด็ก นะครับนั่นแหละคือที่มาของงานวิจัยชุดนี้คือการพัฒนารูปแบบส่งเสริมภาวะสูงดีสมส่วนในเด็กวัยเรียนที่มีภาวะเริ่มอ้วนและอ้วน นะครับ ความคาดหวังของเราครับ เราคาดหวังที่จะพัฒนารูปแบบส่งเสริมภาวะสูงดีสมส่วนในเด็กวัยเรียนที่มีภาวะเริ่มอ้วนและอ้วนครับแล้วเราต้องการที่จะศึกษาความรอบรู้ด้านสุขภาพและพฤติกรรมสุขภาพของเด็กวัยเรียนที่มีภาวะเริ่มอ้วนและอ้วนหลังจากที่เข้าร่วมกิจกรรมกับเรา เราต้องการที่จะศึกษาความรอบรู้ด้านสุขภาพของผู้ปกครองที่เข้าร่วมกิจกรรมกับเราและสุดท้ายเราต้องการที่จะศึกษาความพึงพอใจของเด็กวัยเรียนและผู้ปกครองหลังเข้าร่วมกิจกรรมกับเรา ทุกท่านครับ เราได้นำวิธีการเราได้ดำเนินการการวิจัยของเราโดยใช้กรอบแนวคิด ที่ทางกรมอนามัยของเราเป็นจุดเริ่มต้นของการคิดนั่นก็คือความรอบรู้ด้านสุขภาพหรือ V-shape อย่างที่พวกทุกท่านได้ทราบกันทุกคน แต่ทุกท่านครับ ผู้ปกครอง ในเด็กวัยเรียนมันไม่เพียงแค่ว่าเราจะต้องจัดการกับเด็กเพราะว่าเด็กวัยเรียนอยู่ในความดูแลไม่ว่าจะเป็นทางโรงเรียนชุมชนผู้ปกครองและที่สำคัญก็คือตัวเด็กเองเราจึงบูรณาการใช้กระบวนการพัฒนาแบบมีส่วนร่วมโดยมี4ส่วนด้วยกันอย่างแรกก็คือโรงเรียนชุมชนผู้ปกครองและก็ตัวเด็ก เรามีการพิทักษ์สิทธิ์ครับเรามีการนำข้อมูลต่างๆเนี่ย เข้าไป ในคณะกรรมการจริยธรรมวิจัยในมนุษย์ของศูนย์อนามัยที่2ยะลาแล้วได้รับการประเมินว่าผ่านมาตรฐานเรามีการชี้แจงถึงระเบียบการวิจัยวิธีการดำเนินการวิจัยแล้วก็การมีส่วนร่วมของทั้ง4กลุ่มกับงานวิจัยของเรานะครับ งานวิจัยของเรานะครับเราจะขออนุญาต แบ่งเป็น2ระยะด้วยกันระยะที่1ก็คือเป็นการพัฒนาเครื่องมือการพัฒนาเครื่องมือนะครับเริ่มตั้งแต่โรงเรียนทางทีมวิจัยเรานะครับนำเสนอข้อมูลวางแผนข้อมูลร่วมกับผู้บริหารของโรงเรียน ส่วนที่2เรามีการประชุมเพื่อพัฒนาศักยภาพของบุคลากรในโรงเรียน และจากการที่ได้พูดคุยกับทั้งสองกลุ่มดังกล่าวเราได้มีการจัดอบรมแกนนำนักเรียน ภายใต้หลักสูตรแกนนำสุขภาพนักเรียนตามสุนนะห์นบีเพื่อที่จะช่วยติดตามภาวะสุขภาพของเพื่อนนักเรียนที่มีภาวะเริ่มอ้วนและก็อ้วน กลุ่มที่ 2 ชุมชนครับเรามีการประสานงานกับโรงพยาบาลมีการประสานงานกับ PCC และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเรามีการประสานความร่วมมือกับร้านค้าบริเวณหน้าโรงเรียนนะครับมีการชี้แจงถึงกิจกรรมร้านค้าธงขาวเพื่อสุขภาพนักเรียน กลุ่มที่3นะครับเรามีการประชุมชี้แจงให้ข้อมูลแล้วก็ร่วมวางแผนกับทีมผู้ปกครองของเด็กที่มีภาวะเริ่มอ้วนแล้วก็อ้วน หลังจากที่เราได้ชี้แจงวางแผนนะครับมันทำให้เกิด หลักสูตรต่างๆทั้งหมด3หลักสูตรด้วยกันหลักสูตรแรกคือหลักสูตรแกนนำสุขภาพตามสุนนะห์นบีหลักสูตร Family Culture Team และหลักสูตรที่3คือหลักสูตร เสริมสร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพตามสุนนะห์นบีสำหรับเด็กวัยเรียนซึ่งภายใต้3หลักสูตรนี้เกิดภายใต้กรอบแนวคิด Semangat Pakat Kesihatan เด็กไทยสุขภาพดีตามสุนนะห์นบีคืออะไรคือแนวคิดที่ได้จากการหลอมรวมความคิด จาก ทั้ง4กลุ่มอย่างที่กล่าวก่อนหน้านี้นั่นก็คือ โรงเรียนชุมชนผู้ปกครองและก็นักเรียนทำให้เกิดหลักสูตร3หลักสูตรขึ้นมานะครับเราได้นำหลักสูตรต่างๆเนี่ยผ่านผู้ทรงคุณวุฒินะครับตรวจสอบความตรงของเนื้อหามีการหาค่าความเชื่อมั่นนะครับแล้วก็มีการนำเครื่องมือตรงนี้ไปทดลองใช้แล้วก็หาค่าอัลฟาครอนบาท นะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมีคุณภาพนะครับ ระยะที่2นะครับเป็นระยะการทดลองใช้เครื่องมือที่เราสร้างขึ้นมานะครับเราได้มีการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาความรอบรู้ด้านสุขภาพของผู้ปกครองภายใต้หลักสูตร Family Culture Team นะครับ หลังจากนั้นเราได้นำเครื่องมือไปจัดประชุม เชิงปฏิบัติการส่งเสริมสุขภาพเด็กวัยเรียนน้ำหนักเกินภายใต้หลักสูตรส่งเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพตามสุนนะห์นบีสำหรับเด็กวัยเรียนนะครับซึ่งหลักสูตรทั้งสองเนี่ยประกอบด้วยในเรื่องของการจัดอาหารการจัดการเรื่องของการออกกำลังกายการจัดการเรื่องของการพักผ่อนนอนหลับ ซึ่งทุกท่านครับผลเป็นสิ่งที่ทางทีมวิจัยภาคภูมิใจมากครับ หลังจากที่เรามีการใช้แกนนำสุขภาพสำรวจภาวะสิ่งแวดล้อมของโรงเรียนนะครับหลังจากที่ มีการสะท้อนจากแกนนำสุขภาพผู้บริหารมีการปรับเปลี่ยน สิ่งแวดล้อมของโรงเรียนเป็นไปในทางที่ดีขึ้นภาวะความรู้ของแกนนำสุขภาพนักเรียนหลังเข้าร่วม อบรมกับเรา มีคะแนนเฉลี่ยที่เพิ่มขึ้นนะครับ ทางชุมชนเองนะครับมีร้านค้าที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมกับเราคิดเป็น60%นะครับ ในส่วนของผู้ปกครองเองนะครับมีความรู้ที่เพิ่มขึ้น นะครับอย่างมีนัยสำคัญทางสถิตินะครับคะแนนความรอบรู้ด้านสุขภาพของผู้ปกครองอยู่ในเกณฑ์ การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเป็นคะแนนเฉลี่ยที่มากที่สุดอยู่ที่ 4.16 นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยผู้ปกครองมีความพึงพอใจต่อการเข้าร่วมการวิจัยหรือว่าเข้าร่วมกิจกรรมกับเราครับอยู่ในระดับที่ดีมากอยู่ที่คะแนนที่เฉลี่ยที่ 4.45 ครับ ในส่วนของเด็กนักเรียนนะครับเด็กนักเรียนของเราเนี่ยมีคะแนนความรู้หลังเข้าร่วมกิจกรรมกับเราเนี่ย แตกต่างอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติครับหลังเข้าร่วมเนี่ยพบว่าเพิ่มขึ้นเลยนะครับ แล้วก็ มีค่าเฉลี่ยความรอบรู้ด้านสุขภาพ อยู่ในระดับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการปรับเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนะครับแล้วก็ มีการ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบริโภคอาหารการออกกำลังกายรวมไปถึงการพักผ่อนนอนหลับเป็นไปในทางที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือความพึงพอใจของนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมกับเราอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก นะครับ แล้วที่เรา ภูมิใจที่สุดนะครับจากการทำวิจัยครั้งนี้พบว่าน้ำหนักของกลุ่มเด็กวัยเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมกับเราก็คือกลุ่มเด็กวัยเรียนที่มีภาวะเริ่มอ้วนและอ้วนเนี่ยมีน้ำหนักลดลงอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ 0.01 ครับซึ่งค่าเฉลี่ยก่อนเข้าร่วมกิจกรรมอยู่ที่ 53.06 แต่หลังเข้าร่วมกิจกรรมกับเราพบว่าน้ำหนักของเด็กลดลงไปอยู่ที่ 52.75 ปัจจัยของความสำเร็จในการทำวิจัยครั้งนี้นะครับทางทีมคิดว่าน่าจะเป็นผลมาจากการที่เรานำกระบวนการการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายมาใช้ก็คือเราดึงศักยภาพของทั้งโรงเรียนทั้งชุมชนผู้ปกครองรวมไปถึงเด็กให้เข้ามามีส่วนร่วมในการวางแผนในการวิจัยของเรานะครับแล้วก็เราก็ทำให้เห็นผลว่าทั้งผู้ปกครองแล้วก็เด็กเนี่ยมีความพึงพอใจอยู่ในระดับที่ดีมาก ทุกท่านครับหลายๆครั้งเราจะได้ยินว่าเด็กคืออนาคตของชาติ แต่สุขภาพคือตัวแปรอนาคตของเด็กมาช่วยกันดูแลสุขภาพอนาคตของชาติด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ โอ้ยเกินอีกไม่เป็นไรแล้วนะโอ้เหนื่อยแล้ว